สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับช่องเกิ้มโปรแกรมมิ่งนะครับ ในตอนเกิ้มโปรแกรมมิ่ง SQL ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่สอนคลิปที่แล้วไปเรื่องการรวมเทคนิคต่างๆนะครับ มาใช้งาน ไม่งงกันเลยใช่ไหมครับ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ต้องมีคนงง ต้องมีคนไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ แต่ทำยังไงล่ะ ที่จะแก้งงได้ก็งงต่อไปครับ ก็ลองทำนะครับ ลองทำลองดูย้อนไปย้อนมานะครับ ทบทวนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำเป็นนะครับ ตอนแรกๆก็จะงงอย่างนี้นะครับ แต่พอเราเข้าใจคอนเซ็ปต์มาแล้วอะเดี๋ยวต่อไปมันก็จะง่ายแล้วครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะเรียกว่าจะไม่เครียดหรือเปล่าหรือจะเครียดก็ไม่รู้นะครับ ก็จะไม่ได้มาสอนเทคนิคอะไรที่มันซับซ้อนและจะสอนเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องของ Store Procedure นะครับ งงเลย Store คืออะไรครับ ไม่ใช่ที่เอามากินนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้จะสอนเรื่อง Store Procedure ครับผม มันเอามาทำอะไร Store Procedure เนี่ยมันแปลก็ประมาณว่าก็เป็น procedure ที่เก็บไว้อะเป็นการทำงานอะไรที่เก็บไว้อ้าวยิ่งงงเข้าไปใหญ่มันทำอะไรครับ Store Procedure เนี่ยมันเรียกว่าถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณว่า เก็บคำสั่งเอาไว้อะครับ งงไหมเก็บคำสั่งเอาไว้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น ง่ายๆอะไรดีล่ะ อันนี้ละกันอะผมมี query นี้นะครับ execute มันก็จะเป็น select อะไรอย่างงี้ใช่ไหม2,600 กว่า row เนี่ย และ store procedure เนี่ยเอามาใช้ทำอะไรครับ เอามาเก็บคำสั่งนั่นนี่แหละครับ ตั้งเป็นชื่อ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมเปลี่ยน base ก่อนนะครับ เปลี่ยน base ปุ๊บนะครับทำยังไงต่อ คือผมจะพยายามไม่ใช้ tool ไม่ใช้ wizard ที่มันมีนะครับ ผมพยายามจะเขียนเอง เพราะว่าผมถนัดอย่างนี้มากกว่า ใช้ tool มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ผมจะทำยังไง ผมก็จะเขียน store procedure ขึ้นมา1อันนะครับ ก็เริ่มเลย create proc นะครับ ชื่ออะไรก็แล้วแต่ตั้งได้เลยตามอัธยาศัย sp อะไรดีล่ะ get product ready sale ก็ได้ ไม่รู้วันนี้ผมตั้งมามั่วๆนะครับ แล้วก็ as begin N ปึ๊บ อย่างนี้ อันนี้คือ syntax ของการสร้าง store procedure นะครับ อย่าลืมเลือก database ข้างบนเป็น Adventure Work 2017 ด้วยนะครับ แล้วก็ทำไงต่อ execute เลย โป๊ะเข้าให้ โป๊ะเข้าให้ successful แล้วไงต่อครับ มาดูหัวข้อนี้ครับ ภายใต้ database ของเรานะครับ จะมีหัวข้อชื่อ Programmability อยู่นะครับ อันนี้นะครับ <laughs> บวกไปเลย เนี่ยครับ จะมีหัวข้อ store procedure อยู่ ถ้าใครสงสัยว่า store procedure มันเขียนยังไง เขียนแบบนี้ครับ นะครับ บวกขึ้นมา อย่าลืม refresh ก่อน 1 รอบนะครับ refresh 1 รอบก็จะมี store ของเราเพิ่มขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียนนะครับ เป็น store ที่เขาแถมขึ้นมา แถมเข้ามาให้กับ Database ถ้าใครอยากรู้ไปเปิดดูได้ครับ อาจจะงงได้นะครับโอเค อันนี้เห็นไหมชื่อ store จะเป็นชื่อ store ที่ผมตั้งขึ้นมาอยู่ในนี้แล้ว แล้วทำยังไงต่อล่ะครับ ใช้อะไรได้ครับ พูดไปตั้งนานแล้วทำอะไรได้ก็ไม่รู้ วิธีเรียกใช้มานะครับ ก็ exec อย่างเงี้ย แล้วก็วางชื่อ store execute โป๊ะเอาให้ ก็จะได้เป็น query ที่อยู่ข้างในมันนะครับ เหมือนเป็นชื่อตั้งชื่อแทน query นั้นๆนะครับ ประมาณนั้นแหละตั้งชื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วคำสั่งเราก็จะถูกเก็บอยู่ใน Database เลยนะครับ งงไหม เหมือนตั้งชื่อให้คำสั่งเราแหละ แล้วก็เก็บคำสั่งเราไว้ใน Database เลย เวลาที่มีคนอื่นมาใช้ base นี้ร่วมกับเรา แล้วเขาบอกว่าอยากได้ Product ที่อยากได้ Query Product ที่ขายไปแล้วเคยขายไปแล้ว เขาก็ไม่ต้องเขียนใหม่เขาก็บอก เราก็บอกเขาไปว่ามาเรียก store ชื่อเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะให้ผลลัพธ์อันนั้นอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ Store Procedure เนี่ยสามารถรับค่าได้ครับ เรียกว่า Parameter ยังไงล่ะ รับค่ายังไง ก็คล้ายๆการประกาศตัวแปร แต่ไม่ต้องมี declare ครับ มัน auto declare เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะรับค่า product name แล้วกันนะครับ รับค่า product name มา search ข้อมูล product name จำไม่ได้อะวาชาเท่าไหร่ไม่รู้ ใส่ไปเลย1,000เยอะดีกว่าขาด อีกแล้วผมตัว C เบิลปุ๊บ อย่างนี้ผมไม่สามารถที่จะ execute ได้นะ มันจะพัง มันจะบอกว่ามี object name ชื่อนี้แล้วนะครับทำยังไงล่ะ ก็เปลี่ยนจาก create นะครับ เป็น alter ก็จะผ่าน นะครับ หรือไม่งั้น เราก็ปิดอันนี้ไปนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเรา refresh แล้วเราเจอชื่อ store ใน list ตัวนี้แล้วอะเราคลิกขวา แล้ว modify ก็ได้ครับ มันก็จะขึ้นมาปึ้งอย่างนี้เลยแล้วเราแก้ต่อได้ ถ้าเราไม่อยากเปิดก็ไปแก้จาก create เป็น alter ได้ทั้งสองอย่าง นะครับ แล้วรับมาแล้วทำยังไงต่อ ก็ where นะครับ p product name อ้าว ไม่ใช่ product name นี่ผมเข้าใจผิด product number ขอโทษครับ ขออภัยเลย อันเนี้ย product number ครับผมไม่ใช่ product name ผมดูผิด เอา100เดียวก็พอมั้ง product number เท่ากับ product number อย่างนี้ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวขอลอกก่อนจำ product number ไม่ได้ เอาอันนี้แล้วกัน copy มา วิธีที่จะเรียกใช้ วิธีที่จะส่งพารามิเตอร์ไปด้วยก็บอกไปด้วยนะครับ product number เท่ากับ ปึ๊บ มาแล้วครับ เป็นยังไงครับ งงไหมครับ วิธีการ สร้าง store วิธีการส่งพารามิเตอร์เข้ามาใน store นะครับ แล้วก็เอาไป where ตามปกติ อันนี้มันก็คือตัวแปร หนึ่งแหละครับ ที่เคยสอน แต่ว่ามันไม่ต้องมี declare ข้างหน้า มัน auto declare งงไหมเอ่ย คิดว่าไม่น่าจะงงนะครับ อันเนี้ยก็เราก็สามารถใช้ store procedure เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับ หลายๆ งานหลาย ๆ อย่างของเราได้ คือมันใช้ได้หลากหลายมากนะครับ ก็คือเราสามารถเก็บคำสั่งเนี้ย ไว้ได้ใน Database เลย ไม่ต้องเขียนใหม่ ไม่ต้องเซฟอยู่ในเครื่อง อยู่ใน base เลย นะครับสำหรับให้ แชร์กับคนอื่นก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า เราจะเอาไปประยุกต์ใช้ ยังไงดีกว่า นะครับ โอเค วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เราสอนกันสั้นๆ พอให้ หายงงจากคลิปที่แล้วก่อน เดี๋ยวค่อยมาสอนยากๆต่อไปนะครับ วันนี้ก็จบเรื่อง Store Procedure ไว้แค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ